สวัสดีนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้แอดก็จะมาตามตัวเด็ดๆจากพญาบึ้งไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเพราะว่าเมื่อคืนก็ตรงกับวันพระใหญ่นะคะท่านผู้ชมแต่ว่าแอดไม่ได้มาขอกับแอดมิวนะคะเพราะว่าฝนก็ตกทั้งวันทั้งคืนนะคะมาไม่ได้นะคะท่านผู้ชมแอดให้แอดมิวเป็นคนขอนะคะแล้วก็หย่อนตัวเลขลงไป ขอกับรูพญาบึ้งนะคะ แล้วก็แอดมิวก็บอกว่าพญาบึ้งก็ให้ตัวเลขแล้วนะคะท่านผู้ชมแอดก็เลยมาถ่ายตัวเด็ดๆจากพญาบึ้งไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับแอดแอดมิวกันเลยนะคะท่านผู้ชมอุ้ยบรรยากาศฝนก็ตกมาสองวันแล้วค่ะสองวันสองคืนแล้วค่ะท่านผู้ชม ไปไหนมาไหนก็ยากลำบากนะคะ แต่ก็เพื่อ เอฟ ซี นะคะท่านผู้ชมก็พร้อมที่จะหาตัวเด็ดๆเหมือนเช่นเคยนะคะ ไหนได้ไหมแอดมิวสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะเมื่อคืนแอดก็ไม่ได้มาด้วยเนาะ
ฝนมันตกค่ะเมื่อคืน
ฝนตกค่ะก็เลยให้แอดมิวเป็นคนมาขอคนเดียวเนาะ
ขอคนเดียวว่าจะให้คุณยายพญาบึ้งขอแต่ฝนตกด้วยสงสารคุณยายก็เลย
อุ้ยรู อ๋อ
มายกมือไหว้อธิษฐานแล้วก็หยอดเลยค่ะ
อ๋อค่ะเพราะว่าคุณยายก็หนาวเนาะฝนก็ตก
จะหนาวฝนตกก็เลยให้คุณยายนอนเลย
ให้คุณยายนอนแอดก็มาขอคนเดียวเนาะ
จ้ะขอคนเดียว
ค่ะ
อันอันนี้ก็รูนี้ก็ให้สองสองสองใบค่ะ
อ๋อรูนี้ให้สองใบ
จ้ะขอบคุณจ้ะ
รูนี้ก็เคยให้ถูกตอนสองเก้าเนาะแอดมิวเนาะ
จ้ะคือให้ถูก
อ๋อค่ะ
แอดก็จำไม่ได้ว่าตอน
นี่นะคะเดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมดูรูพญาบึ้งนะคะเขาก็จะปิดใหญ่เอาไว้เหมือนเดิมเนาะมิวเนาะ
จ้ะ
ค่ะ อ่าเดี๋ยวให้แอดมิวเป็นคน เปิดตัวเลขเลยค่ะ
เดี๋ยวไม่รู้อันไหนมาก่อนมาหลังนะเพราะว่า แอดก็เปิดตัวนี้แหละก่อน
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นเลขสี่นะคะ
เป็นเลขสี่เนาะ
จ้ะ
โอ้เลขสี่
แต่อาจจะอันนี้เป็นเลขหนึ่งเราจะหนึ่งสี่สี่หนึ่งก็ได้แล้วแต่เพราะว่าไม่รู้ว่าไหนมาก่อนมาหลังฝนมันตก
อ๋อ
ไม่ได้ออกมาดูจ้ะ
ค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมรูพญาบึ้งตัวนี้ก็ให้สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะคะ
เอา
เปิดดีๆหน่อยจะ เอฟ ซี จะได้เห็นตัวเลขชัดๆ
มันม้วนลง
ตรงกับเลขดังอีกแล้วเนาะแอดมิวเนาะ
เออตรง ตรงกับเลขดังมาดูเมื่อเมื่อเช้ามาดูเอ้าโอ้ยตรงกับเลขดังนะว่างี้
เนี่ยนะคะ พญาบึ้งสองพญาบึ้งที่ให้โชคสองเก้าเนาะ ช่วงนั้นแอดมิวคอได้สองสามเก้าเนาะ
จ้ะ
ตัวเลขก็ออกสองเก้านะคะ งวดนี้ก็ให้สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะคะแต่ว่างวดก่อนที่เราขอเขาไม่ให้เนาะ
งวดก่อนไม่ให้
งวดก่อนไม่ให้มาให้งวดนี้
จ้ะงวดก่อนขอไม่ออก
ให้สองตัวใช่งวดก่อนก็ขอเนาะแต่ว่าเขาไม่คาบตัวเลขให้เนาะ
ไม่ออก จ้ะ
งวดนี้ก็ไม่แน่นะคะท่านผู้ชมเขาให้มาสองตัวเน้นๆนะคะสี่หนึ่งหนึ่งสี่นะคะท่านผู้ชม
แล้ว ตรงกับเลขดังเขาอีก
ตรงกับเลขดังลองพิจารณาดูนะคะ แอดเชื่อว่าพญาบึ้ง ตัวนี้จะให้โชคกับ เอฟ ซี ทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะคะเพราะว่าเคยให้ถูกมาแล้ว งวดหนึ่งเนาะ
จ้ะ
ค่ะลองพิจารณาดูนะคะท่านผู้ชมคะถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ แต่ก็น่าลงทุนมากๆค่ะท่านผู้ชมน่าลุ้นนะคะสี่หนึ่งหนึ่งสี่นะคะ งวดนี้เราขอกี่รูนี่แอดมิว
ขอสองเลยเพราะว่าฝนมันตกกลัวว่าไม่ออกไงก็เลยขอสองพอเขา
อ๋อ ขอ อ๋อขอสองรูเนาะ
ขอสองรู
อ๋อเดี๋ยวเราไปดูรูนั้นต่อเนาะ
จ้ะ
เนี่ยนะคะรูนี้ที่เคยให้โชคสองเก้านะคะ ลองพิจารณาดูนะคะท่านผู้ชมชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ แอดเชื่อว่าท่านพญาบึ้งตัวนี้ท่านจะให้โชคอย่างต่อเนื่องนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปดูอีกรูหนึ่งนะคะ
ก็ให้ เอฟ ซี เขาเลือกเอาว่าเขาชอบรูไหน
ใช่ อ๋อ ก็เอา รูที่เคยถูกนั่นแหละ
<laughs> ไม่แล้วแต่เขาไงเราเราลงให้เขาสองรูเขาอย่าเอารูไหนก็เลือกเอาว่าอย่างนี้
อ๋อ อ๋อจะเดี๋ยวเราไปดูรูนั้นเลยเนาะ
จ้ะ
รูนั้นจะเป็นรูเจ็ดศูนย์เก้าเนาะ
จ้ะจ้ะ
ค่ะเดี๋ยวตามแอดไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพญาบึ้งรูเจ็ดศูนย์เก้าเลยนะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะก็ต้องเอากะละมังปิดเอาไว้นะคะเพราะว่าฝนตกทั้งวันทั้งคืนนะคะท่านผู้ชมอ๋อเขาจะข้ามมาไว้แบบนี้บอกแอดมิว
จ้ะคร่าวๆไว้แบบนี้เลย
ไม่รู้ตัวไหนมันมา
มาก่อนมา
ก่อนมาหลังเนาะ
แต่เมื่อเช้าเอสก็แกะตัวนี้ก่อนนะคะ
อ๋อจะแกะเรียงเลยจ้ะ
เอสเห็นมันอยู่นี่ก็ แกะเรียงเป็นไอ้นี่ก่อนนะ
อุ้ยตัวนี้ให้ตั้งหกตัวเนาะ
ให้หกตัวก็ตอนนั้นเขาก็ให้หกตัวมันก็เข้านะคะแต่เราจับคู่ไม่เป็นเอง
ค่ะ ใช่ ที่ให้หกตัวแล้วก็เข้าสามตัวเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเราจับคู่ไม่ถูกเนาะ
จ้ะ
ก็เป็นพญาบึ้งตัวนี้นะคะคือพญาบึ้งเจ็ดศูนย์เก้านะคะ อุ้ยงวดที่ผ่านมา มันออกเจ็ดศูนย์เนาะก็พญาบึ้งเจ็ดศูนย์เก้าอะ แต่เราไม่ไม่นึกถึงเจ็ดศูนย์เนาะ
จ้ะ
ก็เลย
เอาเฉพาะตัวที่เขาให้มา
งวดก่อนเขาให้สามหนึ่งสี่หรือสี่หนึ่งสามนี่แหละ
สามหนึ่งสี่จ้ะอืม
สามหนึ่งสี่อ๋อ
มันก็ อืม
เนี่ยนะคะท่านผู้ชมแอดมิวก็กำลังเปิดตัวเลขให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังพร้อมกันนะคะพญาบึ้งเจ็ดศูนย์เก้านะคะ ที่เคยให้โชคมาหลายต่อหลายงวดนะคะท่านผู้ชม
อืมมันก็ตรงกับเลขดังอีกแอดลอง
โอ้ เลขสวยมากค่ะท่านผู้ชม
ก็ให้ เอฟ ซี เขาจับคู่เอาเอง
นี่นะคะ มีแปดมีหนึ่งมีเก้านะคะแปดหนึ่งเก้าหกศูนย์สามนะคะ
อืม
โอ้ยให้รางวัลที่หนึ่งบอนอแอดมิวหกตัวเลยเนาะ
สงสัยหกตัวนะ
เนี่ยนะคะ รูพญาบึ้งก็จะเปิดปากรูเอาไว้นะคะ
เมื่อคืนนี้ฝนตกแรงมากเลยไอ้
โอ้ยฝนตกแรงเนาะน้ำจะท่วมเลย
ไอ้ดินตรงนี้ ไอ้ไอ้ยายเขาก็จะปิดไว้เมื่อคืนนี้ดินก็เข้าไปก็เลยเอามือดึงออกมา
อ๋อ บอก
คุณยายเขาก็เลยขุดอันนี้ใส่ไว้
อ๋อคุณยายก็ทำ
ไม่
ร่องน้ำเนาะ
จะไม่ให้น้ำ
ร่องน้ำให้น้ำไหลไปทางนู้นเนาะ
จะไม่ให้น้ำเข้ามา
ไม่ ไม่ให้น้ำไหลเข้ามาในรูพญาบึ้งนะคะ นี่นะคะ ตัวเลขลองพิจารณาดูนะคะ ท่านผู้ชม หรือว่าเราจะจับคู่เอาใหม่ก็ได้นะคะ
จะจับคู่ถ้าจับคู่อีกอย่างหนึ่งก็จะโดนเลขดังเขาอีกเหมือนเดิม
อ๋อ
ถ้าจะจับคู่อย่างนี้ก็จะโดนเลขดังเขาเพราะเลขดังเขาก็มีเลขดังเขาก็จะเป็นเลขนี้ที่เขาดังดังกันอยู่ในตอนนี้นะคะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อจ้ะ
สามตัวนี้คือเลขดังเขา
อ๋อ
ถ้าเราจับคู่นี้นะแต่เราก็จับตามแม่นี่ของเราถ้าอยากจับแบบนี้ก็ได้ถ้าจับแบบนี้จะโดนเลขดังเขา
อ๋อ ถ้าถ้าหกศูนย์สามเอาหกมามาไว้คืนสิหกศูนย์สามก็ตรงกับหลวงพ่อกรุงเทพใช่ไหมที่ให้หกสามศูนย์น่ะ
เออไว้ จ้ะ
ใช่เลยเนาะ
ไอ้หลวงพ่อก็
ก็ตรงกันหลายที่เหมือนกันเนาะแอดมิวเนาะ
จะตรงกันหลายที่มาดูเมื่อเช้าก็ยังอู้เลขเข้าหลาย
สงสัยงวดนี้จะเข้าหลายที่แน่ๆเลยเนาะ <laughs> นี่นะคะแปดหนึ่งเก้าหกศูนย์สามนะคะให้ท่านผู้ชมลองตัดเล่นดูนะคะหรือว่าจะจับคู่ใหม่ก็ได้นะคะสำหรับเลขสามตัวนะคะ
นี่
สองตัวก็ตัดศูนย์สาม สามศูนย์ หกศูนย์ ศูนย์หก แปดหนึ่ง หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งเก้า เก้าหนึ่งนะคะ
หรือหรือไม่ก็จับ
เก้าหก หกเก้าก็ได้นะคะไขว้เอาก็ได้เนาะ
จับเอาเองนะ อืม
ก็แล้วแต่เราจะจับคู่นะคะท่านผู้ชมเพราะว่า
ชอบ ชอบตัวไหนก็จับเอาตัวนั้นคู่กัน
ใช่ ชอบตัวไหนก็จับตัวนั้นใส่คู่กันนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดก็จับทูกคู่ไม่ถูกเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมถ้าแอดชอบตัวไหนแอดก็จะจับตัวนั้นเลยค่ะท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะเพราะว่า เอฟ ซี หลายต่อหลายท่านนะคะที่ถามหาตัวเลขจากพญาบึ้งนะคะวันนี้แอดก็มาขอให้แล้วนะคะท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะแอดเชื่อว่าพญาบึ้งจะให้โชคอีกนะคะเพราะว่าวันวันนี้ก็วันเข้าพรรษาเนาะ
จ้ะวันเข้าพรรษา
ก็น่าจะท่านน่าจะให้โชคก็เป็นได้เนาะใครจะไปรู้นะคะท่านผู้ชม
เนาะ จ้ะเพราะว่าเมื่อคืนก็เป็นวันพระใหญ่
พระใหญ่เนาะ
จ้ะตอนพระน้อยก็มาขออันนั้นก็ขอดูคนเดียว
อ๋อพระน้อยแอดมิวมาขอด้วยบอก
<laughs> ขอก็
ขอได้ตัวไหน
สองแปด
ได้สองแปด
ออกมาแค่สองตัวอันนั้น
อ๋อขอรู้ไหนอ่ะ
รู้นี้แหละ
อ๋อตอนวันพระก่อนนู้นแอดมิวขอได้สองแปดเนาะ
จ้ะ จ้ะหวยออกเสร็จแล้วเลยวันพระก็เลยขอลองขอดู
อ๋อ ก็ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับ ไอตัวเลขพญาบึ้งวันพระก่อนเลขพญาบึ้งวันพระก่อน แอดมิวได้สองแปดแปดสองนะคะ ซึ่งก็ตรงกับเลขที่ส่งอีกแล้ว
เออตรงกับเลขดัง
แอดจัดไว้แล้วจ้าจัดไว้แปดสองสองแปด
เออ เพราะว่าวันที่สิบหกหวยออกใช่ไหมวันที่สิบเจ็ดเป็นวันพระแอดก็เลยขอต่อเลยขอขอ
ใช่ เพราะว่าแอดยังไม่ได้มาโคเนาะเพราะว่ามันเร็วเกิน
ขอ ขอ ขอต่องวดไงก็ลองขอดูเอ๊ะทำไมงวดเมื่อกี้มันไม่เข้าไง มันไปเข้าไอ้ตัวเจ็ดศูนย์เก้า
อ๋อ
<laughs> รู้เจ็ดศูนย์เก้า
อ๋อจ้ะ
มันไม่เข้าตัวที่ออกมาก็เลย ขอต่องวดดูได้ ขอเขาสามตัวก็ให้สองตัว
อ๋อ
ก็ให้สองแปด
อ่ะเราให้เอฟ
ขอ
ซี ฟังหน่อย
ขอต่องวด <laughs> ขอต่องวดก็ได้
ขอต่องวดนะ ไม่ต้องคืน นี่นะคะท่านผู้ชมยากลำบากถือถือร่มคนละอันเนาะ
คือคนละฝนตก
มาคอย มาคอยโชคขอลาภไปฝากกับ เอฟ ซี นะคะท่านผู้ชม แต่ก็ไม่ย่อท้อเนาะแอดมิวเนาะ
ไม่ไม่ไม่ท้อค่ะเพราะเมื่อคืนนี้ก็มาคนเดียวฝนก็ตกด้วย
<laughs>
ใส่กันฝนมาเมื่อคืนเนี่ย
ค่ะ
ใส่กันฝนมาแต่
ก็ ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขพญาบึ้งนะคะ วันพระก่อนแอดมิวก็ได้สองแปดแปดสองเนาะ
สองแปดแปดสองแล้วก็ ก่อนวันโกนวันพระใหญ่ในวันโกนก็ฝันแอดฝัน
อ๋อ ฝันว่าอะไรเนาะ
ฝันว่าแฟนนะขี่รถไปไปบ้านยายคุณยายพญาบึ้งเนาะแต่บ้านยายอยู่อีกหลังหนึ่งเนาะ
ค่ะ
อันนี้บ้านแอดแต่ยายมาอยู่กับแอดยายมาอยู่กับแอด
ค่ะ อันนี้บ้านแอดเนาะ
แม่มาอยู่กับแอดฝันว่าแฟนเอารถไปจอดแล้วก็เข้าไปนอนในบ้านยายเนาะ นอนแล้วเขาก็เอาอะไรนุ ขึ้นลงขึ้นลงบ้านยายอะไรเมื่อเช้าเมื่อวานนี้แอดก็ไปเอามะพร้าวให้พระ แอดก็
อ๋อ
มองเห็นป้าย บ้านเลขที่
โอ้ขนลุกเลยแอดมิว
ก็นึกขึ้นได้โอ้ ตรงกับเลขที่
ใช่ บ้านเลขที่ยายเลยสองแปดเนาะ
ของพญาบึ้ง สองแปด
อู้พูดแบบนี้ขนลุกเลย
เพราะว่างวดที่แล้วก็ฝันฝันบ้านตรงข้ามแต่ไม่ได้เล่าให้ใครฟังแต่
อ๋อ
แต่เขายังไม่มีบ้านเลขที่ก็เลยไม่ซื้อเนาะ
อ๋อ
ที่ไหนได้ออกทะเบียนรถเขาสองคัน
โอ้เสียดายเนาะ
<laughs> ก็แอดเห็นว่าไม่มีบ้านเลขที่เนาะก็เพิ่งทำบ้าน
ก็ อ๋อก็ ก็ฝันแม่นเหมือนกันอยู่เนาะ
อันนี้ก็เลยฝันเห็นบ้านเลขบ้านยายก็เลยโอ้มันตรงกับเลขพญาบึ้งและมันตรงกับเลข
อ๋อ
ที่พี่สมคนนั้นเนาะที่โทรโทรมาวันนั้น
ใช่
ก็เลยได้โอ้เลขมันเข้ากันสาม สามจุดอันเนี้ยสามที่ว่างี้
ค่ะ
แต่ไม่รู้งวดนี้จะแม่นหรือเปล่านะ <laughs> ฝัน
ก็แล้วแต่ดวงเนาะแอดมิวเนาะเพราะว่าแอดกับแอดมิวก็ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือไม่เข้าเนาะ
จ้ะเพราะว่า
ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับบุญแล้วก็วาสนาแล้วก็ดวงของแต่ละท่านนะคะ
จริงๆอยู่อยู่ที่บุญวาสนาแล้วแต่ดวง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมดูตัวเลขชัดๆอีกรอบนะคะ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่าตัวเลข แอดว่าน่าลงทุนมากๆนะคะ ท่านผู้ชมคะศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ หก แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แล้วก็หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่งนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชม ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ ก็แล้วแต่บุญวาสนาด้วยนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel